ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงการงานก็ราบรื่นเช่นกันนะครับทำงานอะไรต่างๆเนี่ยสำเร็จได้โดยง่ายมีคนส่งเสริมมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทั้งยังได้เพื่อนร่วมงานแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ด้วยนะครับ เรื่องการค้าธุรกิจก็อยู่ในเกณฑ์ดีการเงินนะครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์วางแผนการเงินการลงทุนที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รายได้เข้ามามากขึ้นหรือว่าได้รายได้ขึ้นมาหลายช่องทางก็ได้ถือว่าเป็นวันที่มีความคิด สร้างสรรค์ความคิดปราดเปรื่องในเรื่องของการเงินที่ดีแล้วก็จะมีโชคด้วยครับ เรื่องของความรักยังมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบางอย่างมีปัญหาเรื่องเดิมๆปัญหาซ้ำๆก็ได้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วย้อนกลับมาเป็นปัญหาอีกหรือว่าเอามาทะเลาะกันเป็นประเด็นก็ได้เหมือนกันครับ